เฮียนออก กูก้มเงยก้มเงยเก็บบักพริกเลี้ยงแม่มึงอยู่นี่มึงจะมาเฮียนหนังสือหรือมาเล่นไม่ยิ่งกันอยู่นี่บ่ มือหนึ่งมันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปขี่จักรยานออกไปผู้สาวเห็นออกมาแล้วออกมาแล้วไอ้อุดออกมาแล้ว มันขี่มอเตอร์ไซค์นำบักอนิยานไม่ใหญ่หายเฝ้าขี่จักรยานเข้าบ้านพ่อใหญ่กำลังนั่งจักตอกอยู่ จอดเอิร์ดเข้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกในเด้อว่าบ่อยู่ แล่นขึ้นตึงเฮือนตึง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 ผู้สาวสี่คนอัดมอเตอร์ไซค์จอดเอิร์ด พ่อใหญ่พ่อใหญ่พี่อุดอยู่บ่คะ มันบอกว่าบ่อยู่ แล้วสิมาตอนใดคะก็มันบอกว่าบ่อยู่ แม่ใหญ่นั่งอยู่หันอีนาง บ้านมึงเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหน้า มื้อนี้วันหยังวันเสาร์ หน้าพ่อหน้าแม่มึงแล้วหรอบ่ย่าง มึงคือบ่ซอยพ่อซอยแม่มึงหนูยันหนูดำ มึงก็ดำเหรอตัว มึงมักหลานชายกูบอกมักบักอูดบ่ <laughs> มึงมักบ่เล่า <laughs> อีหมูมันก็มึงก็บอกไปติดหรอกว่ามัก มักกูกับบ่ว่าดอกอีนาง ให้มึงไปสอบจบพยาบาลมาก่อนเด้อ จบมหกสอบพยาบาลเอาใบประกาศมาให้กูเบิ่ง ว่าแต่มึงจบพยาบาลกูที่ยกบักอูดให้บ่เสียเงินดอก ถ้ามึงเฮียนบ่จบมึงอย่ามาจักเทื่อ กูเป็นสาวกูก็บ่เคี่ยวปานนี้